สำนักงานวิทยทรัพยากร จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขอเสนอ คลิปวิดีโอแนะนำวิธีการเดินทางมายังสำนักงานวิทยทรัพยากร จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ด้วยรถโดยสารประจำทาง ขสมก รถยนต์ส่วนตัว รถไฟฟ้า BTS รถไฟฟ้ามหานคร MRT และรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงก์ การเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัว ท่านสามารถจอดรถได้ที่อาคารจามจุรี 9 เสียค่าบริการชั่วโมงละ 10 บาท เส้นทางการเดินรถจากสี่แยกปทุมวันเข้าสู่ถนนพญาไท ผ่านหน้ามาบุญครองเซ็นเตอร์แล้วเลี้ยวขวาไฟแดงที่ 2 เข้าประตูใหญ่จุฬา อาคารจามจุรี 9 จะอยู่ทางฝั่งตรงข้ามกับสระน้ำจุฬา จากถนนบรรทัดทองเลี้ยวเข้าจุฬาซอย 12 ตรงไปถึงสามแยกที่มีลานจอดรถแล้วเลี้ยวขวา ตรงไปอีกจนถึงห้างสรรพสินค้าแอมปาร์ค ท่านสามารถจอดรถได้ที่นี่เสียค่าบริการชั่วโมงละ 20 บาท หากท่านเป็นผู้ใช้รถเข็นวีลแชร์ในการเดินทาง กรุณาแจ้งเจ้าหน้าที่ล่วงหน้า โทร 02-218-2929 เพื่ออำนวยความสะดวกจุดจอดรถ รถโดยสารภายในจุฬาหรือรถป๊อปบัส เปิดให้บริการทุกวันโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ตั้งแต่เวลา 7 น.ถึง 19 น.วันเสาร์จะให้บริการเฉพาะสาย 1 และ 2 ท่านสามารถสแกน QR Code เพื่อดาวน์โหลดแผนที่ภายในจุฬาและเส้นทางการเดินรถได้ที่นี่ หรือสามารถติดต่อสำนักงานวิทยทรัพยากร จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ที่เบอร์ 02-218-2929